เชิญเลย
เอาแต่ ตะบันตะแบง ตลบตะแลงโอดชนะ มาพูดจา ลงลำมาขึ้นเสียงเทียงชัดชอด เทียง ตลอดไม่ลด ทำอดใจ ไว้ยศ ไม่ยอมลด ลงต่ำมาอดลัง วางท่า ทำเหมือนกิ่งกา ในทอง ทำจริงใจ ใจละพอง
เอาเลย
ทำเรื่องร้อง อาราม อยากจะตบ อีกสักเปรียง ว่า เราเทียงทุกคำอย่าฉัน มาพูดอะไรนะ
เอาเลย
อย่าท้าดิ
เอาสิ มาออกฤทธิ์ออกเดชเขาไม่มีเหตุมีผล ทำเป็นคน เหนือคน อวดดีจนล้นเหลือล้ำทำเป็นหง หลงลาย
อย่าฉัน
ไม่ดูนิสัย ตัวเอง มาเหยียบยาม ทำเบ่ง ทำอวดเก่ง เกินกำองค์ราชบุตร สุดฉลาด ทำเป็นสะอาดสะอาน แต่มีนิสัย ใจผ่าน ที่แท้ก็ห่างไกลน้ำ ทำตัวเหมือนเจ้า เฝ้าบ้าน ที่แท้ก็ห่านเฝ้ายาม
อย่าฉัน
เอาสิ
จะท้าดิ ที่ตากระทู หูกระทะ หัวเรือทอตะที่สุด
จะขอเทียง องค์ราชบุตร ถ้าหากไม่หยุดกล่าวย้ำ
ทำอ่อนเดือ เธอว่าใจ ไม่น่า จะไว้ ชีวิต
มององค์เจ้า ที่หลายจริตเขาก็มีสิทธิ์จะทำ
มาทำอ่อนตา อหัง จะจับเจ้านั่งตะแลงแก จะเอาปลาย กระแส นั้นทิ่ม แทง ซ้ำๆ
เชิญจอมเจ้า ใจโจร ช่วยแทงให้โดน ใจดำเอาเลย
จะฉัน จะฆ่านะ
ขยามกันถึงนี้ฆ่าเขาเลย
เฮ้ยใครสั่งหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เอาสิ ยังมีศัตรู
ช่วยหน่อยสิ
เก่งนักไม่ใช่เหรอสู้เขาสิ
ก็เคยสู้แล้ว
เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเป็นคนซะแล้วมึง
แต่สู้ไม่ได้จริงๆช่วยด้วยนะช่วยหน่อยสิ
แล้วเป็นไง พอมาถึงคราวนี้ ต้องมานึกถึงพี่ณเดชน์คนนี้แหละเนาะ
ฮะณเดชน์
ใช่เลยดิ ต้องมาถึงคราวณเดชน์ต้องช่วยซะนะ
ณเดชน์แล้วเนี่ยณเดชน์อะไรหน้าแหลมมาแล้วเนี่ยณเดชน์ พี่ณเดชน์ครับ
ตบหัวแล้วลูบหลังเนี่ย
ถ้าณเดชน์ไม่ช่วย แล้วน้องยาย่าทำไงอะ
เฮ้ย
จริงๆแล้วยาย่าหน้าเขาเล็กนะ
ทำไม
แต่ทำไมยาย่าคนนี้
ก็เล็กเหมือนกัน
หน้าบานบาน
เฮ้ย คนอื่นไม่เกี่ยว ต้องเรียกทางกูไป กูต้องการให้คนเดียวคือตัวอัญเชิญ พวกมึงอย่ามาขวางทางกูเพราะกูนั่นคือโจอี้เชิญยิ้ม
ใคร
ตาบูตาบูเฮอิจับปะจับปะบูเฮอิจับปะจับปะจับปะอันนั้นมัน
เดี๋ยว
ไปเถอะไอ้เฟรมกูว่ามึงย้ายข้างเถอะเจ้ากูบ้าไปซะแล้ว
ก่อนอื่นนะ ก่อนจะเล่นอะไรกันนะให้เกียรติกูบ้าง
ใครอีกอะ
ให้เกียรติมั่ง
มึงใครเนี่ย
วันนี้อ้ำพัชราภารับเชิญชนะ
โอ้อ้ำหรืออ้วก
ให้เกียรติอ้ำมั่ง
ไอ้เฟรมมึงใครเนี่ย มึงใคร
ถามกูใช่ไหม
เออ
กูนี่รุ่นเดอะเลย
ใคร
บรรหารที่ถอนหัว ลือพงแล้วลือคน
ไอ้ชิบหายเนี่ยล้อกันทั้งครูบาอาจารย์ ไอ้งามไส้
กูนับถือ
อ่านละไอ้ถังแก๊สนี่ใครเนี่ย
ไอ้จิ๊บหายเห็นถังแก๊สเป็นคนซะแล้วมึ
ใครเนี่ย
งอย่ามายุ่งกับกู
ใคร
กรุงธนบุรี น้ำนี้ ดังไปทั่วถิ่น
มีหยอดเสียงด้วยนะ ใคร
เสียงดีจริงๆ
รู้เลย
ใคร
ไวยพจน์
ไอ้จิ๊บหายเล่นอย่างนี้ซะแล้วกูก็เล่นไปไม่เป็นแล้วมึง
เสียงดีงี้นะน่าให้ไปขายก๋วยเตี๋ยวเด่นชัย
กินใช้ได้เลยแม่
แล้วมึงใคร
อ
อะไรทำไม
ย่ามายุ่งกับเรา
มึงเป็นใคร
เรานี่แหละคือ ปะคาบเชิญยิ้ม
นึกนานจัง
หน้าคนรักเก่า รักเก่าไม่ใช่นี้
อ๋อ ไม่ได้
ยังไง
มึงเล่นอย่างนี้กูก็สบายใจ
ตกลงว่าจะไม่ช่วยแน่ใช่ไหม
ไม่ช่วยเก่งนักไปสู้เองเลย
ดูเองก็ได้วะ เข้ามา
เอาราชบุตร ระวังตัวนะเบค่ะ ไม่อยากเข้ามานะ เอาไปไปช่วยกูด้วย
ราชัน สู้เขาได้นะระวังตัวด้วย ราชัน สู้เขานะ
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
มึงอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้ว
มัวแต่คออยู่นั่นแหละสู้มาสิ
โมโหก็ไม่อยากสู้
ล้อมมาไว้ล้อมมาไว้
ถึงคราวนี้ให้กูช่วยชีวิต
ถึงกูเป็นหญิงกูก็สู้นะวะ
ทีนั้นด่ากูเอาด่ากูเอา
สู้มาสิมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ
ล้อมมันไว้
มึงอย่าเข้ามานะ
เอ้า
โอ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย
โอ๊ย
มึงอยากตายไง
สู้เขาสิ
เพื่อนมึงเป็นไรน่ะ
สู้เขา
ไม่รู้มัน
มาแล้วอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาได้ไง กูสู้นะเว้ยอย่าเว้ย
จะไปไหน
ตายแล้วคุณแม่คะช่วยด้วยหนูจะโดนผู้ชายลงแขก